เอาละครับ เรื่องใหญ่แล้วครับท่านผู้ฟัง ในขณะที่เขมรกำลังกร่างไม่หยุดท้าทายอธิปไตยไทยรายวัน คิดว่ามีจีนหนุนหลังแล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่ภาพล่าสุดที่ออกมานี่สิครับ มันคือการตอกหน้ากันกลางสี่แยกอาเซียนชัดๆ อินโดนีเซีย มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงเสียงจริง ส่งฝูงบินรบตัวท็อปมาถึงโคราช แถมด้วยเรือรบยักษ์ที่กำลังมุ่งหน้าซ้อมรบกับกองทัพเรือไทย ภาพนี้มันฟ้องว่ามิตรแท้เขาเลือกข้างแล้ว และงานนี้เดิมพันมันสูงกว่าแค่เรื่องเขาพระวิหาร แต่มันคือการจัดระเบียบภูมิรัฐศาสตร์ของอาเซียนใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับว่า เกมนี้มันจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาไปตลอดกาลได้อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ News Vista ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่หลายคนกำลังโกรธ อึดอัด และอยากเห็นกองทัพไทยของเราเอาคืนบ้าง และข่าวดีก็คือ สัญญาณนั้นมาถึงแล้วครับ มาแบบเหนือความคาดหมาย และมาในรูปแบบของมิตรประเทศที่เขมรต้องเกรงใจที่สุด คืออย่างที่พวกเราตามข่าวกันนะครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ฝั่งกัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุนแหมต้องเรียกว่าทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ มีการยั่วยุไม่หยุดหย่อน ทั้งการส่งโดรนล้ำน่านฟ้าไทย ทั้งการเคลื่อนกำลังพลและอาวุธหนักมาประชิดชายแดนบริเวณหนองจาน มีการปล่อยข่าวปลอมรายวัน เพื่อปลุกปั่นคนของเขาให้เกลียดชังคนไทย ที่หนักที่สุดคือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้โห แถมยังหน้าไม่อาย พยายามจะดึงศาลโลกเข้ามาตัดสิน ทั้งๆที่เป็นเรื่องของสองประเทศ พฤติกรรมแบบนี้ในเวทีโลกเขาเรียกว่า รัฐอันธพาลหรือ Rogue State ชัดๆ ครับ คนไทยที่อยู่ชายแดนเดือดร้อนไปหมด ต้องอพยพหนีตาย ทหารของเราต้องอดทนอดกลั้นอย่างที่สุด เพราะเราเป็นประเทศที่เจริญแล้ว เรายึดมั่นในกฎกติกาสากล ซึ่งความอดทนของเราเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ฝ่ายนั้นได้ใจ คิดว่าเราไม่กล้าตอบโต้ แต่หารู้ไม่ว่า ในเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับใหญ่ ความนิ่งของเราคือการรอจังหวะ และตอนนี้นะครับ จังหวะนั้นมาถึงแล้วครับ คิดตามผมนะครับทำไมจู่ๆอินโดนีเซีย ถึงส่งทั้งฝูงบินรบ ที ห้าสิบ ไอ เป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงสมรรถนะเทียบเท่าเครื่องขับไล่ มาลงจอดถึงกองบินหนึ่งโคราช เพื่อซ้อมรบกับกองทัพอากาศไทยทำไมกองทัพเรืออินโดนีเซียถึงส่งเรือรบขนาดใหญ่มาซ้อมรบกับกองทัพเรือเราในอ่าวไทย ในช่วงเวลาที่เปราะบางแบบนี้พอดี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ในทางการทูตและการทหาร นี่คือการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุด ประเด็นที่ หนึ่ง ไทยเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง ด้วยพันธมิตรที่แท้จริง อินโดนีเซียคือพี่ใหญ่ตัวจริงของอาเซียน เป็นชาติมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดเศรษฐกิจและกองทัพที่กัมพูชาเทียบไม่ติดฝุ่น การที่อินโดเลือกที่จะซ้อมรบกับไทยอย่างเปิดเผยในช่วงนี้ มันคือการประกาศจุดยืนให้ทั้งอาเซียนและโลกได้เห็นว่าไทยคือพันธมิตรหลัก และใครก็ตามที่คิดจะสร้างปัญหาให้กับไทย ต้องคิดให้ดีทีว่ากำลังจะมีเรื่องกับอินโดนีเซียด้วย ภาพที่ฝูงบินอินโดจอดเคียงข้างฝูงบิน เอฟ ห้า ที เอช พญาอินทรีและกริปเป้นของเราที่อุบลและโคราช มันคือการแสดงแสนยานุภาพร่วมกันที่ทำให้แผนการของเขมรต้องพังไม่เป็นท่าครับ เขมรที่คิดว่ามีจีนหนุนหลัง ตอนนี้ต้องหงายเงิบเลยครับ เพราะจีนเองก็ยังต้องเกรงใจอินโด แล้วจีนเองก็เพิ่งแสดงท่าทีเป็นกลาง แถมยังจะส่งเครื่องมาซ้อมรบกับเราในเดือนหน้าอีกด้วย กลายเป็นว่าเขมรถูกโดดเดี่ยวกลางเวทีโลกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราล่ะ ไม่ต้องพูดถึงครับ กองทัพเราสั่งซื้อกริปเป้นฝูงใหม่ เรือรบฟริเกตสมรรถนะสูงอีกสองลำ ทุกอย่างกำลังทยอยเข้ามาเสริมทัพ ต่างจากฝั่งนั้นที่ได้แต่เอารถถังเก่าๆมาวิ่งโชว์ ถ่ายคลิปโปรโมททหารหญิง ที่ถูกจับโป๊ะว่าใช้รูปจากเกมมาตัดต่อ มันคนละชั้นเลยครับท่านผู้ฟัง ประเด็นที่ สอง ถ้าต้องรบจริง จบได้ในไม่กี่วัน ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดการปะทะกันจริง ๆ กองทัพไทยมีศักยภาพที่จะจบเกมได้ในเวลาอันสั้น ด้วยความเหนือกว่าทางอากาศอย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพอากาศเราสามารถครองน่านฟ้าได้ทั้งหมด และทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาได้ภายใน สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกด้วยซ้ำ แสนยานุภาพปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นซีซ่าหรือ ดี ที ไอ วัน จี ที่เราพัฒนาเอง มีระยะยิงที่ไกลและแม่นยำกว่าของกัมพูชามาก ข่าวที่เขาโม้ว่าจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ของเขาจะยิงถึงโคราชได้น่ะ ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเขาหัวเราะกันฟันร่วงหมดแล้วครับ มันเป็นไปไม่ได้ ระยะยิงจริงมันแค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่คือการโฆษณาชวนเชื่อหลอกคนในประเทศของเขาล้วนๆ ประเด็นที่ สาม เราทำตามกติกาและโลกเข้าข้างเรา สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือกองทัพไทยครับ เราเชิญคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติหรือ ไอ โอ ที จาก แปด ประเทศเข้ามาดูพื้นที่ด้วยตาตัวเอง ให้เห็นเลยว่าใครกันแน่ที่รุกราน ใครกันแน่ที่ยิงอาวุธเข้าไปในบ้านเรือนประชาชน นี่คือการเดินเกมบนโต๊ะที่ฉลาดที่สุดครับ เราใช้ความจริงและความโปร่งใส
และล่าสุด โอ้โห เรื่องนี้ใหญ่มาก มีข่าวว่าอาวุธที่ทหารกัมพูชายิงซ้อมรบกันเองเนี่ย มันพลาดไปตกในฝั่งลาว นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพ ขาดวินัย และความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของกองทัพเขา มันฟ้องเลยว่ากองทัพนี้อันตรายต่อเพื่อนบ้านทุกประเทศ ไม่ใช่แค่ไทย เหตุการณ์นี้มันทำลายความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในสายตาชาวโลกจนหมดสิ้น และทำให้ข้ออ้างต่างๆ ที่เขากล่าวหาไทย กลายเป็นเรื่องตลกไปเลย ประเด็นที่ สี่ ความเลวร้ายของผู้นำเขมร และกรรมที่กำลังจะตามสนอง เราต้องแยกให้ออกนะครับ ศัตรูของเราไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชา พี่น้องชาวเขมรจำนวนมากต้องทนทุกข์อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการของตระกูลฮุน พวกเขาถูกปลูกฝังให้เกลียดไทย ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจของคนกลุ่มเดียว ทหารระดับล่างๆของเขาถูกส่งมาตายโดยที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเสวยสุขอยู่ในเมืองหลวง มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าทหารเขมรอดอยากต้องมาขอข้าวคนไทยกิน มันน่าเวทนาไหมล่ะครับ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรม การปลุกปั่นสงครามเพื่อกลบปัญหาคอร์รัปชันและความเหลื่อมล้ำในประเทศตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือกรรมที่ตระกูลหุ่นกำลังสร้างขึ้น และมันกำลังจะย้อนกลับไปหาพวกเขาเองครับ เศรษฐกิจกัมพูชาพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศและไทยอย่างมหาศาล ถ้าสถานการณ์บานปลายจนไม่มีใครกล้าไปลงทุน พังนะครับ คนที่จะเดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชนของเขาเอง และเมื่อถึงวันนั้น บัลลังก์ที่สร้างขึ้นบนความเกลียดชังก็จะสั่นคลอนอย่างแน่นอน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นภาพใหญ่เลยนะครับว่า การซ้อมรบระหว่างไทยกับอินโดนีเซียครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดา แต่มันคือการขีดเส้นทางภูมิรัฐศาสตร์ ครั้งสำคัญ ที่บอกให้กัมพูชารู้ว่า การทูตนำการทหารของไทยนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่เรามีเพื่อนแท้ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างเราในวันที่จำเป็น และเพื่อนคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นพี่ใหญ่แห่งอาเซียน กัมพูชาที่เดิมพันทั้งหมดไว้กับจีน คงต้องกลับไปคิดใหม่ทำใหม่แล้วล่ะครับว่า เกมนี้ตัวเองเดินหมากพลาดไปขนาดไหน โดยสรุปนะครับท่านผู้ฟัง สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คือ หนึ่ง ไทยได้มิตรแท้อย่างอินโดนีเซียมาแสดงพลังเคียงข้างอย่างชัดเจนทำให้เราเหนือกว่ากัมพูชาในทุกมิติ ทั้งการทหารและการทูต สอง ศักยภาพกองทัพเราพร้อมเต็มที่ ถ้าต้องรบ เราสามารถจบเกมได้เร็วด้วยความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและยุทธวิธี สาม เราชนะขาดในเวทีโลก ด้วยการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ตรงกันข้ามกับกัมพูชาที่แสดงความไร้ความสามารถจนอาวุธไปตกใส่เพื่อนบ้าน และ สี่ ระบอบฮุนกำลังสร้างกรรมให้กับตัวเอง และสุดท้ายจะพังลงเพราะการกระทำของพวกเขาเอง โดยมีประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นเหยื่อ เราต้องขอสดุดีดวงวิญญาณของวีรชนทหารไทยทุกนายที่สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยในพื้นที่ชายแดนทุกท่าน ขอให้ท่านปลอดภัย และรู้ไว้ว่าคนไทยทั้งประเทศยืนอยู่ข้างท่านเสมอ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ครับว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ได้มาเพราะการร้องขอ แต่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของบรรพบุรุษ หน้าที่ของรุ่นเราคือการรักษามันไว้ด้วยเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี เพราะสันติภาพที่แท้จริง จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเข้มแข็งพอที่จะปกป้องมันครับ สำหรับวันนี้ผมเคนและทีมงาน News Vita ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ